ทะทังมิตตานิคันธติแปลว่าผู้ให้ย่อมผูกไมตรีไว้ได้ ถ้าคนใดใฝ่อยู่เป็นผู้ให้ ย่อมผูกไมตรีจิตมิตรสมาน ถึงพงเผ่าเหล่ากอบริวาร ก็ชื่นบานปลื้มปลอบชอบฤดี ด้วยการให้เป็นผลเหมือนมนต์ขลัง คอยเหนี่ยวรั้งจิตใจไม่หน่ายหนี ให้ร่วมรักสมัครใคร่ผูกไมตรีเอาความดีตอบแทนแสนสบาย พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลอดีตเจ้าวาดวัดชากมะกรูดครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เรื่องเล่าชาวบ้านวันนี้มาเริ่มกันด้วยเรื่องแปลกๆที่คุณดำรง เล่าให้ฟังคุณดำรงนี่มีอาชีพขายของตลาดนัด เช่าบ้านอยู่ชานเมืองระยอง บริเวณบ้านหนองแกนี่ยังเป็นดงไม้รกทึบน่ากลัว แต่ก็จำเป็นต้องอยู่เพราะค่าเช่ามันถูก ทีนี้เรื่องมันเริ่มขึ้นโดยที่มีงูเห่าตัวหนึ่งมันเลื้อยเข้าไปในบ้านของแก ทีแรกมันก็เข้ามาในบริเวณบ้านก่อนพวกเขาก็ช่วยกันไล่ให้มันออกไปเพราะว่าไม่อยากจะทำอะไรมัน แต่มันก็เกิดเลื้อยหนีผิดทางแทนที่จะเลื้อยออกดันเลื้อยเข้าไปในประตูบ้านที่บังเอิญไม่ทันได้ปิด คราวนี้ก็เรื่องใหญ่แล้วสิ จะต้องช่วยกันต้อนให้มันออกจากรั้วบ้านไป หน่อยมันกลับเข้าไปในตัวบ้านซะอีก ไอ้ที่ว่าเป็นเรื่องยากก็เพราะว่า ในบ้านน่ะมันมีแต่ ข้าวของ ที่จะเอาไปขายตลาดนัดเนี่ยกองอยู่เต็มบ้านเลยทั้งเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆแล้วของที่จะนำไปขายตลาดนัดนี่มันมีจำนวนน้อยเสมอไหร่ เสื้อผ้าเป็นถุงถุงตั้งอยู่แล้วที่เป็นกองกองก็มีเยอะแยะ อีกทั้งกองพวกถุงเท้าหลายแบบ เสื้อผ้ามือสองก็มี แล้วก็มีของเก่าๆที่พวกญาติพี่น้องให้มา บ้านรกๆและงูเห่าเลื้อยปราดปราดเข้าไปนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กซะแล้วถ้าขืนไม่จัดการมันจะนอนกันได้ยังไงอ่ะ มันเลื้อยออกมาฉกซะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มีจะตายก็ตายเท่านั้นเองทีนี้พ่อบ้านคือนายดำรงเนี่ยก็ตัดสินใจเด็ดขาดเดี๋ยวนั้นเลยว่าต้องกำจัดมัน เขาก็เรียกหาไม้ ลูกสาวก็ไปหยิบมาจากข้างบ้านวิ่งเอาไม้มาให้ท่อนหนึ่งเขาก็โดดเข้าไปในบ้านข้ามหัวงูไปเลยไปดักหน้ามันไว้ฟาดมันไม่ยั้ง แต่ว่าฟาดผิดอะสิมันก็ฉกเอานายดำรงกระโดดถอยหลังเงื้อไม้ซัดเข้าไปใหม่ คราวนี้โดนเข้าอย่างจังเลยมันคอพับลงไป แต่ก็พยายามจะสู้เขาให้ได้ ลูกชายก็พยายามจะเข้ามาช่วยเขาบอกไม่ต้องอะเดี๋ยวพลาดเขาเป็นห่วงลูก งูเห่าตัวนี้ตัวเท่าแขนนะไอ้ตัวนี้ดุไม่ใช่เล่นมันเจ็บแต่มันไม่ยอมแพ้ เขาก็เลยกระหน่ำตีมันเข้าไปอีกโดยไม่ยั้งมือเลย ตีงูสันหลังหักแล้วมันหนีไปได้นี่มันร้ายแรงกว่าไปล้อเล่นกับเสือซะอีกนะ เขาก็เลยฟาดมันทุบตีมันจนมันกระดิกกระเดี้ยไม่ไหวนอนตาย เขาก็เขี่ยมันออกมานอกบ้าน แล้วก็บรรจงใช้ไม้ทุบซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่หัวมันเนี่ย ยังไงก็ต้องให้หัวเละมันจะได้ไม่ฟื้นคืนชีพก็มาเล่นงานล้างแค้นเขาได้อีกนะเขาคิดอย่างนั้น เขาเคยได้ยินเรื่องความผูกพยาบาทของงูพิษร้ายชนิดนี้มาแล้วหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันไปปีนเสาตกน้ำดังจ๋อมจ๋อมเพื่อจะขึ้นไปกัดคนบนบ้าน ไอ้บ้านนั้นนะเขาตีมันสันหลังหักตอนหน้าน้ำท่วม หรือว่ามันเลื้อยขึ้นบ้านเขาแล้วหล่นลงพลากพลากสองหนสามหนจนเจ้าของบ้านไปส่องไฟดู ก็เห็นว่าเป็นงูตัวที่เขาตีแล้วมันเลื้อยหนีไปได้เมื่อก่อนค่ำมืดนะ เขาฟังเรื่องนี้มาแล้วก็ว่าโอ้นี่แหละไม่ไว้ใจมันเลยเขา มันโหดร้ายจริงๆจำเป็นต้องทำอย่างนี้เขาคิดอย่างนั้น เสร็จแล้วพอมันตายก็ตั้งใจจะขุดหลุมฝังซากมัน แต่เกิดไม่มีเสียมไม่มีจอบแล้วจะฝังมันได้ยังไงใช้มือได้เสมอไหร่ล่ะ เขาก็เลยต้องใช้ไม้นั่นแหละเขี่ยมันโยนมันออกไปนอกรั้วบ้านที่เป็นป่ารกเรื้อเต็มไปด้วยต้นหมากรากไม้ เป็นที่รกร้างที่เจ้าของยังไม่มาปลูกบ้านหรือว่าทำประโยชน์อะไร พอตอนบ่ายๆเขาก็เอารถปิกอัพออกไปขายของตามตลาดนัดอย่างที่ทำเป็นปกติ เมียกับลูกก็ไปด้วยรวมทั้งเจ้าตัวเล็กที่เพิ่งจะ2 ขวบกว่าๆ เขาก็ปิดบ้านใส่กุญแจเพราะว่าแถวนั้นเปลี่ยว มันเป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลชุมชนออกมา เป็นหมู่บ้านเล็กๆห่างจากถนนใหญ่ เข้าไปหลายกิโลเมตรเหมือนกันนะแต่ว่าราคามันถูกเขาก็เลยมาเช่าอยู่ตรงนั้น วันนั้นขายของไม่ดีเลยไม่เคยเป็นมาก่อนมันเป็นยังไงของมันไม่รู้ ลูกค้าไม่แวะดูซะด้วยซ้ำเดินมาแล้วก็เดินเลยไปหมดยังกับว่ามองไม่เห็นร้านของเขาที่มีข้าวของมากมายหลายอย่างเอ๊ะอะไรมันบังตาพวกเขาอยู่หรือยังไงนะ คุณดำรงก็บอกว่าเราก็เรียกคนจนเสียงแหบเสียงแห้งแล้วนะ เมียก็บ่นระหว่างทางกลับบ้านก็ละห้อยละเหี่ยใจ ทุกวันนะเคยได้ 2,000 3,000 วันนี้ได้100 กว่าบาทนี่มันเป็นไปได้ยังไงวะนี่ฮะ เขาเองก็เซ็งระเบิดเหมือนกันแหละสายหัวไปสายหัวมาถือพวงมาลัยพารถตัดกว่าความมืดค่ำอยากย้ายถึงบ้านเร็วๆจะได้อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาให้มันอิ่มหนำสำราญแม้ว่าจะไม่มีสตางค์ก็ช่างมันเถอะ ลูกชายก็ออกความเห็นบ้างบอกว่า ฤกษ์ไม่ดีตั้งแต่งูเข้าบ้านแล้วมั้งพ่อ ก็คงอย่างนั้นเนี่ย ปรากฏว่าคืนนั้นฝันร้ายเกิดขึ้นกับลูกสาวเขา ลูกสาวมาเล่าให้ฟังตอนเช้าก่อนจะไปเรียนหนังสือ เธอฝันเห็นงูพากันเข้ามาเต็มบ้านเลยตัวดำๆเหมือนกับงูตัวที่พ่อตีตายแหละ เขาก็ถามลูกมันเข้ามาทำไมอะลูก มันเข้ามาอยู่กันนะพ่อเต็มบ้านเลยเลื้อยกันยั่วเยี้ยไปหมดเลยขึ้นบันไดไปด้วยเข้าไปในห้องหนูเข้าไปในห้องพ่อห้องแม่ห้องพี่ด้วย แล้วกันดิเว้ย แหมมันก็แค่ความฝันเท่านั้นแหละทำเป็นจริงเป็นจังไปได้เมียเขาน่ะหัวเราะอย่างเดียวเลย ลูกสาวฝันถึงงูอยู่คืนแล้วคืนเล่า แล้วของก็ขายไม่ได้อยู่วันแล้ววันเล่าเหมือนกันเอ๊ะมันเป็นเรื่องแปลก เมียของเขาก็พยายามที่จะหาทางจะรู้ต้นสายปลายเหตุ ก็ไปหาหมอดูตามประสาคนไทยที่คิดอะไรไม่ออกก็ไปถามหมอดู ว่าหมอดูเขารู้ดี หมอก็ถามว่าก่อนหน้านั้นของขายดีไหมเมียก็บอกขายดีแล้วก่อนหน้าที่จะขายไม่ดีนะไปทำอะไรกันมาหรือเปล่า ก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะก็แค่งูมันเข้าบ้านแล้วก็ แฟนฉันก็ตีมันตายแค่นั้นแหละ นั่นแหละเป็นสาเหตุรู้หรือเปล่าว่างูนั่นแหละเป็นงูเจ้าที่เจ้านะ ไปเถอะไปจุดธูปขอขมาลาโทษท่านเสีย แล้วเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเขาด้วยอย่าทำเป็นปล่อยปละละเลยนะจะเดี๋ยวจะเดือดเนื้อร้อนใจไปกันใหญ่ แล้วเรื่องที่ลูกสาวฉันฝันเห็นงูเห่าอะล่ะมันก็ไอ้เรื่องเดียวกันนั่นแหละ ไปทำซะเถอะนั่นแหละจุดธูปจุดเทียนบอกเขาจะได้อยู่เย็นเป็นสุข แม่ก็เลยแน่วกลับบ้าน มาบอกเล่าให้สามีรู้ นายดำรงก็คิดไปคิดมาสงสัยจะเป็นความจริงเพราะว่าก่อนหน้านั้นไม่เห็นมีอะไร ก็เลยมีการขอขมากราบไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยก็สบายใจกัน การค้าก็รู้สึกว่ากระเตื้องขึ้นพอขายได้มั่งแล้วทีนี้ ส่วนลูกสาวก็ไม่ฝันเห็นงูอีกแล้วก็เลยคิดว่านี่เป็นการแก้ที่ตรงจุด การค้าขายกลับคืนดีขึ้นมาตามลำดับทำมาค้าคล่องเงินทองเข้ากระเป๋ายิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีมีเงิน มีทองใช้ใช้หนี้ใช้สินที่หยิบยืมกู้เข้ามาลงทุน วันเวลาผ่านไปประมาณสักปีกับ2 เดือน อยู่ๆก็เกิดเรื่องขึ้น นายดำรงฝันว่างูเห่าตัวที่เขาตีมาปีก่อนเนี่ยมันมาหาเขา มันเข้ามาในบ้านแล้วก็พูดบอกว่าข้ามาทวงบาปกรรมที่แกทำเอาไว้กับข้า แกจะต้องชดใช้มันสักทีมันถึงเวลาแล้วนายดำรงสะดุ้งเฮือกเลยตื่นลุกพรวดพราดเปิดไฟมองหาเป็นการใหญ่ เมียก็ตื่น ถามเสียงงัวเงียว่าเปิดไฟทำไมหาอะไรอยู่อ่ะเขาก็บอกงู แล้วค่อยๆนึกทบทวน ก็นึกได้ว่าไอ้เรื่องตะกี้นี่มันเป็นแค่ความฝันเท่านั้นเองไม่ใช่เรื่องจริงจังอะไร เมียเขาก็เกือบจะหัวเราะออกมา เอาความฝันกับความจริงมาปนกันอีกแล้ว แต่มันจะยังไงก็ตาม 2-3 วันต่อมาข่าวร้ายก็มาถึงครอบครัวเขา วันนั้นไม่ได้ไปขายของเพราะว่าฝนมันตกลงมาเปียกแฉะไปหมดแล้วก็ตกพรำๆไม่ยอมหยุด ลูกชายเขาก็เอามอเตอร์ไซค์ออกไปกับน้องสาว ไปห้างไปหาซื้อของกัน ข่าวร้ายนี่แจ้งมาทางโทรศัพท์ตำรวจเขาบอกว่าลูกของเขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล ไม่ต้องให้ใครมาบอกแล้วว่าเขาจะต้องทำยังไงก็พากันออกจากบ้านสองคนผัวเมียก็ตรงไปดูอาการลูก เห็นแล้วแทบจะเป็นลม ลูกทั้งสองนี่สลบเหมือด ก็รู้จากเจ้าหน้าที่ว่า เขาขับรถไปแล้วก็ลื่นล้มพุ่งไปกระแทกขอบกั้นทางที่เป็นแท่งคอนกรีตสูงแข็งแรง ต่อมาลูกสาวฟื้นก็เล่าว่าพี่ชายขับรถไปดีๆอยู่ๆก็ร้องว่างูงูเสร็จแล้วรถเสียหลัก ปรากฏว่าลูกสาวแขนกับขาหักสมองไม่เป็นอะไรเพราะใส่หมวกกันน็อก ส่วนลูกชายนั้นร้ายแรงกว่าหมวกกันน็อกแตก ปรากฏว่าลูกชายนี่กลายเป็นเจ้าชายนิทรามาจนกระทั่งทุกวันนี้ครับนั่นก็เป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องแปลกๆที่นำมาเล่าให้ฟังวันนี้ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ คุณเจริญนี่แกไปทำสวนอยู่ที่จังหวัดชัยนาท มีอยู่ตอนบ่ายวันหนึ่งแกกำลังขุดหลุมจะปลูกมะม่วง แกได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านก็เลยวิ่งไปดู เห็นยายชุ่มเนี่ยยืนจับมือหลานสาววัย3 ขวบหน้าตาตื่น ก็เลยเดินไปที่ประตูบ้านของคุณยาย แล้วก็สอดสายตามองเข้าไปข้างใน มันอยู่ในห้องครัวเนี่ยเอง เพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากยายชุ่มก็เยอะเริ่มทยอยกันมาด้วยความตกใจไม่แพ้เจ้าของบ้าน งูอะไรอะยายสีดำๆไม่รู้งูเห่าหรือว่างูสิง โอ้ยมันเล่นเอายายเกือบช็อกแน่ ดีแต่ว่ากุมสติอยู่นะก็เลยคว้าแขนหลานวิ่งออกมานี่แหละ คุณเจริญก็เดินเข้าไปยืนอยู่หน้าห้องครัวแล้วก็ส่ายตามองจนทั่วแต่ก็ไม่เห็นงูตัวนั้น เข้าใจว่ามันคงจะหลบอยู่ตามซอกหลืบที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เพื่อนบ้านคนหนึ่งก็เข้ามานั่งยองๆเอามือค้ำพื้น แล้วก็ก้มมองไปตามพื้น มันอยู่ใต้ตู้กับข้าวนั่นไง คุณเจริญก็มองตามเพื่อนบ้านคนนั้นเจองูตัวนั้นแต่ยังดูไม่ออกว่างูอะไร เอ๊ะแบบนี้ไม่น่าใช่งูจงอางหรือว่างูเห่าหรอกนะผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับ แต่การคาดเดาของคุณเจริญกลับตรงกันข้ามเมื่องูตัวนั้นเลื้อยออกมาจากใต้ตู้กับข้าว คงจะตกใจตื่นก็เลยชูคอแผ่แม่เบี้ยส่ายหัวไปมา เพื่อนบ้านนี่ถลันออกไปตั้งหลักจนกระทั่งคุณเจริญต้องถอยตามออกมาด้วย แต่ก็ยังมีเพื่อนบ้านที่อยากจะรู้อยากจะเห็นเข้าไปแทน และบางคนก็ได้ท่อนไม้ท่อนเหล็กติดมือเข้าไปด้วย จนยายชุ่มต้องออกปากบอกว่าอย่าทำร้ายงูเห่าตัวนั้น แล้วก็บอกให้ทุกคนถอยออกมา ความตั้งใจของคุณยายก็คือให้งูเห่าตัวนั้นเลื้อยออกมาเอง แต่มันก็ไม่ยอมเลื้อยออกมาสักที ไม่มีใครชำนาญที่จะจับงูสักคนเลยก็เลยต้องพึ่งเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยให้มาช่วยจับ เมื่อรถเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมาถึงเพื่อนบ้านก็ยิ่งมามุงดูกันมากขึ้น เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงถึงได้จับงูเห่าตัวนั้นได้ แล้วก็หย่อนลงกระสอบปุ๋ยเพื่อจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ยายชุ่มหายใจโล่งอกที่ปลอดภัยทั้งคนทั้งงู แต่ก็ยังมีเรื่องที่ไม่สบายอยู่ ตามความเชื่อที่ว่า งูเข้าบ้านน่ะจะเป็นลางไม่ดี วันรุ่งขึ้นคุณยายชุ่มก็ทำบุญเลี้ยงพระอุทิศผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโดยเฉพาะงูเห่าตัวนั้น ไอ้เรื่องงูเข้าบ้านเนี่ยคน ไม่มีบ่อยนักอ่ะแต่ถ้าเกิดขึ้นกับบ้านใครแล้วเจ้าของบ้านก็ต้องทำบุญกันทุกคน แล้วก็ถือเป็นบุญใหญ่ทำแล้วก็จะโชคดีมีความสุขอันนี้เชื่อถือกันมานานแล้ว อีกอย่างที่เกี่ยวกับงูเข้าบ้านนี่ไม่ว่าจะเป็นงูอะไรก็ตามอย่าได้ไปทุบไปตีหรือไปฆ่าโดยเด็ดขาด เพราะเชื่อกันว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วก็จะทำให้พบแต่ความหายนะซึ่งเกิดขึ้นได้ทั้งคนและสัตว์เลี้ยง หรือไม่ก็พวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆความเชื่ออย่างนี้มีบางคนไม่เชื่อ แล้วก็เห็นว่างูคือสุดยอดอาหารโปรด ชนิดเอาไก่มาแลกก็ไม่ยอมให้แลก คุณเจริญนึกย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนมีเพื่อนบ้านแกคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากบ้าน พร้อมกับเสียงร้องด้วยความตกใจแต่หลังจากตั้งสติได้แล้ว เพื่อนบ้านคนนั้นก็หยิบเอาท่อนไม้ติดมือแล้วก็เดินกลับเข้าไป ก่อนที่จะกำคองูสิงตัวเท่าแขนเด็กออกมาอวดเพื่อนบ้านที่มามุงดู เขาก็คุยโวกับเพื่อนบ้านว่าหวดโป๊กเดียวโดนเข้าช่วงกลางลำตัวงูตัวนี้ก็หมดฤทธิ์ ตอนแรกก็ไม่มั่นใจว่าเป็นงูสิงเพราะว่าตัวดำเกล็ดเลื่อมมันยังกับงูเห่างูจงอาง ก็กลัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่เห็นมันชูคอแผ่แม่เบี้ยก็เลยมั่นใจว่าเป็นงูสิงที่ไม่มีพิษ ก็เลยกล้าเข้าใกล้แล้วก็หวดด้วยท่อนไม้จนกระทั่งงูสิงหนีไม่รอด ไอ้ตอนที่เขากำคองูสิงตัวนั้นออกมาอวดเพื่อนบ้านตอนนั้นยังไม่ตาย แล้วก็พันแขนของเขาอยู่ กระดูกช่วงกลางลำตัวคงจะแตกขาดจากกันเพราะเขาหวดแรงมาก ลุงปานแกก็บอกว่าไม่น่าทำมันขนาดนี้นะมันแค่งูสิงไม่มีพิษอะไร กระดูกกระเดี่ยวหักเลื้อยไม่เร็วอีกแล้วเอาไปปล่อยเถอะสงสารมัน อุ้ย เนื้อมันอร่อยกว่าไก่ตั้งเยอะไม่มีใครเขาเอาไปปล่อยกันหรอกลุง หาซื้อได้ง่ายเหมือนหมูเห็ดเป็ดไก่ที่ไหนเล่านายสำริดเป็นคนบอก เอ็งจะฆ่ามันเอามาทำผัดเผ็ดแกล้มเหล้าแล้วสิท่าฮะ โอ้ก็โดนหวดจนกระดูกแตกขนาดนี้แล้ว ถึงผมเอาไปปล่อยอีกหน่อยมันก็ตาย ไม่อยากให้มันทรมานมันก็ต้องทำแล้วลุง มันอาจจะไม่ตายอย่างที่เอ็งว่าก็ได้ นะ ลุงว่าเอามันไปปล่อยป่าดีกว่าเผื่อมันรอดสงสารมันอุ้ยอย่างนี้ไม่รอดแล้ว วันนั้นไม่มีใครสามารถเปลี่ยนความตั้งใจของนายสำริดได้ ในที่สุดงูสิงตัวนั้นก็โดนทุบหัวถลกหนังเอาเนื้อไปปรุงกับแกล้มยอดนิยม ก็คือผัดเผ็ดกับต้มยำนายสำริดกับเพื่อนๆตั้งวงกันเป็นที่ครื้นเครง ตั้งแต่ตอนเย็นๆจนกระทั่งดึกเพื่อนๆก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน รุ่งเช้าเพื่อนบ้านไปถามว่าจะทำบุญบ้านวันไหน นายสำริดไม่เชื่อหรอกคำโบราณโบราณก็ปฏิเสธที่จะทำบุญบ้านโดยอ้างว่าไม่มีเงิน นางเชื่อมเพื่อนร่วมรุ่นก็บอกปิ่นโตสักเถาไปถวายอาหาร หรือว่าไปถวายเพลที่วัด ถวายปัจจัยพระเณรแล้วก็กรวดน้ำอุทิศผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นี่ฮะ นายสำริดก็บอกว่า มันก็เข้าทีอยู่หรอก ปิ่นโตน่ะได้แต่ว่าเงินจะใส่ซองถวายพระเณรเนี่ยจะไม่รู้จะหามาจากไหนเพราะทุกวันนี้ก็ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้ว เรื่องเงินปัจจัยถวายพระเณรไม่สำคัญนักหรอก เมื่อเอ็งฆ่าเขาแล้วก็ทำบุญไปให้เขาจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน หิ้วปิ่นโตสักเถาเนี่ยเข้าวัดก็ยังดี แม่ทุกคนมีแต่อยากจะให้ฉันทำบุญไปให้งูแค่ตัวเดียว ที่พวกฆ่าเป็ดฆ่าไก่ฆ่าหมูหมาวัวควายตั้งเยอะแยะไม่เห็นไปบอกเลย นายสำริดแกพูดเหมือนกับไม่พอใจก็คำโบราณเขาว่ากันมาอย่างนี้อย่าไปฝืนดีกว่า ทำเถอะทำแล้วสบายใจก็ทำแต่ถ้าไม่เชื่อคำโบราณโบราณก็แล้วแต่เอง เอาแล้วนะเอาไว้ฉันพร้อมวันนี้ก่อน ลุงแกย้ำแล้วย้ำอีกว่าเรื่องอย่างนี้จะมารอวันนี้วันนั้นคงไม่ได้เพราะเชื่อกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ คุณยายเนื่องก็เตือนเหมือนกันเพราะว่าบ้านนายสำริดเนี่ยอยู่กันหลายคน แม้ว่านายสำริดจะไม่มีอันเป็นไปแต่คนในบ้านอาจจะรับกรรมแทนก็ได้ นายสำริดก็รับอย่างเสียไม่ได้เพื่อจะอยากให้จบเรื่องนี้กันไปแต่ว่ารับแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไร หลายวันต่อมางูเหลือมตัวเท่าแขนผู้ใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้านของอาจารย์ประสงค์ครูโรงเรียนชั้นประถม ตอนนั้นอาจารย์ประสงค์เพิ่งจะกลับจากโรงเรียนไม่มีใครอยู่เพราะว่าแม่บ้านออกไปจ่ายตลาด ส่วนลูกสาวเพียงคนเดียวก็ยังไม่กลับจากที่ทำงาน อาจารย์ประสงค์เปิดประตูบ้านเดินเข้าไป 3-4 ก้าวก็ถึงกับผงะไปเจองูเหลือมตัวเท่าแขน ก็เลยเอาไม้ยาวๆเพื่อจะไล่ให้มันออกไป แต่มันกลับเลื้อยมุดเข้าไปใต้ตู้โชว์จนอาจารย์ประสงค์ต้องออกมาหาคนช่วยจับ ลุงสมัยนี่บ้านอยู่ใกล้กันเป็นคนทำบ่วงเอาไปคล้องคองูเหลือมที่หลบอยู่ใต้ตู้โชว์จนสำเร็จ แล้วก็ดึงออกมาก่อนจะช่วยกันจับใส่กระสอบปุ๋ย จากนั้นก็เอาใส่ท้ายรถไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ วันรุ่งขึ้นอาจารย์ประสงค์ได้ลากิจวันหนึ่ง เพื่อทำบุญบ้านตามความเชื่อและคำเตือนของผู้เฒ่าผู้แก่ ข้าวของก็ไม่ได้ไปยืมเอาจากวัดเพราะว่าใช้โต๊ะหมู่บูชาที่มีอยู่แล้ว แต่ที่ไปยืมจากวัดก็คือบาตรน้ำมนต์แล้วก็ผ้าอาสนะสำหรับพระนั่ง อาหารเลี้ยงพระก็สั่งคนอื่นเขาทำตั้งแต่ค่ำวานแล้ว ถึงเวลาก็ขนหม้อข้าวหม้อแกงมาบางอย่างก็ติดเตาตั้งหม้อปรุงกันใหม่ๆ แต่ว่าบางอย่างก็เรียบร้อยมาจากบ้านแล้ว คุณเจริญรู้จักมักคุ้นกับอาจารย์ประสงค์เป็นอย่างดี แม้ว่าอาจารย์จะไม่ได้มาบอกบุญแกก็ไปของแกเอง เพื่อนบ้านไปร่วมทำบุญกันหลายสิบคนมีตักบาตรพระด้วย คุณเจริญได้จานข้าวเหนียวกับปลาทอดจากอาจารย์ประสงค์ที่เอามาให้ก็คลานเข้าไปตักบาตรที่วางอยู่หน้าพระเณรจำนวน9รูป ที่นิมนต์มาทำพิธีในวันนั้น ตักบาตรพระแล้วก็ออกมานั่งกินข้าวร่วมกับเพื่อนบ้านจนอิ่มหนำสำราญแล้วก็สมควรแก่เวลาแล้วจึงขอตัวกลับ ถัดมาแค่วันเดียวมีคนมาจ้างนายสำริดเนี่ยไปตัดกิ่งไม้ ที่เกยทับหลังคาก็ชวนน้าชายไปด้วยพร้อมกับมีดพระแล้วก็เชือกสำหรับมัดโยงดึงให้พ้นหลังคา คนที่มาจ้างนายสำริดก็คือคุณตาถนอม ตกลงราคากัน500 บาทแล้วก็ต้องขนไปทิ้งให้เรียบร้อย หากไม่อู้งานจนเกินไปนักวันเดียวมันก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วยังได้ฟืนมาเป็นเชื้อเพลิงอีกด้วย ต้นฉำฉาที่สูงท่วมหลังคาบ้านมีหลายกิ่งที่ยื่นมาทางหลังคา เวลามีลมก็จะเสียดสีกระทบกับแผ่นกระเบื้องจนเกิดเสียงดัง คุณตาถนอมกลัวว่ากระเบื้องจะเสียหายก็เลยมาว่าจ้างนายสำริดนี่ไปตัด วันแรกก็ตัดไม่เสร็จตามที่ตั้งใจไว้เพราะตัดกิ่งใหญ่แล้วเอาลงจากหลังคาไม่ได้ เพราะสายไฟมันระเกะระกะต้องทอนกิ่งให้มันเล็กๆซะก่อนจับโยนข้ามสายไฟให้น้าชาย เอาไปใส่รถเข็นพ่วง โดยการทอนกิ่งเล็กกิ่งน้อยออกก่อนนะก็ทำให้เสียเวลาไปเยอะ กิ่งไหนใหญ่พอทำฟืนได้ก็แยกไว้ต่างหากนอกนั้นก็โยนใส่รถเข็นพ่วงมอเตอร์ไซค์เอาไปทิ้งตามป่าข้างทาง นายสำริดกับน้าชายก็ทำงานกันอย่างรู้หน้าที่ และต่อเนื่องตลอด แต่วันแรกทำได้2กิ่งใหญ่ๆเพราะค่ำเสียก่อน เหลืออีกกิ่งหนึ่งที่พาดไปทางหลังคาบ้านคาดว่าครึ่งวันก็น่าจะเสร็จเรียบร้อย กิ่งฉำฉาที่พอทำฟืนได้ก็ถูกขนใส่รถเข็นพ่วงกลับมาบ้านพร้อมกับเงินค่าจ้างทั้งหมดที่ขอเบิกก่อนงานจะแล้วเสร็จ ซึ่งคุณตาถนอมก็ยอมให้เบิก นายสำริดก็แบ่งกับน้าชายคนละ200ที่เหลือก็เอาไปซื้อเหล้าซื้อกับแกล้มมากินกันเป็นการแก้เหนื่อย รุ่งเช้าทั้งสองก็พากันไปบ้านคุณตาถนอมเพื่อทำงานต่อ เมื่อไปถึงแล้วนายสำริดก็เป็นคนปีนตามเคย จากนั้นก็เอาเชือกมัดที่โคนกิ่งที่จะตัดกับโยงกับกิ่งอื่นแล้วก็ลงมือฟันกิ่งที่ใหญ่กว่าโคนขานิดหน่อย จนปลายกิ่งค่อยๆตกลงหลังคา เมื่อฟันจนกิ่งฉำฉาขาดจากลำต้นแล้ว น้าชายของนายสำริดก็ค่อยๆผ่อนเชือกให้โคนกิ่งลงสู่หลังคาเบาๆแล้วนายสำริดก็โหนตัวลงไปยืนบนหลังคา ทอนกิ่งเล็กกิ่งน้อยแล้วก็โยนลงมาให้น้าชายเก็บใส่รถเข็นพ่วงเอาไปทิ้ง งานทำท่าจะแล้วเสร็จตั้งแต่ก่อนเที่ยงเพราะว่ากิ่งนี้ไม่ใหญ่เหมือนกับสองกิ่งแรก แต่งานก็ไม่เสร็จเมื่อจู่ๆนายสำริดเกิดเสียหลักล้มกลิ้งจากหลังคาลงมากระแทกกับกันสาด ก่อนที่จะร่วงลงกระแทกกับพื้นซีเมนต์ในระดับความสูง2 เมตรกว่าจากชายกันสาด นายสำริดยังโชคดีหัวไม่กระแทกพื้น แต่แผ่นหลังนี่รับพื้นซีเมนต์เต็มๆตอนแรกก็ลุกเดินได้ตามปกติทำงานต่อได้ แต่สักพักก็เริ่มปวดร้าวที่บริเวณหลังจนทำงานต่อไม่ไหว คุณตาถนอมเห็นอาการไม่ดีก็เลยจะพาไปโรงพยาบาลแต่นายสำริดปฏิเสธ บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วก็จะขอทำงานให้แล้วเสร็จ น้าชายของนายสำริดก็กลับจากเอากิ่งฉำฉาไปทิ้งมาเห็นเข้าก็ถามถึงอาการว่าปวดมากไหม นายสำริดก็ตอบเหมือนเคยตอบคุณตาถนอมมาคือไม่ได้เป็นอะไรมาก เสร็จแล้วก็ช่วยกันเก็บกิ่งฉำฉาใส่รถเข็นพ่วงโดยอาการที่ไม่ค่อยจะดีนัก คุณตาถนอมถามแล้วถามอีกแต่นายสำริดก็ยังยืนกระต่ายขาเดียวจนขนกิ่งฉำฉาเต็มรถ ให้น้าชายเอาไปทิ้ง แล้วก็นั่งตัดกิ่งเป็นท่อนๆเพื่อจะเอามาทำฟืน หลังจากน้าชายขับมอเตอร์ไซค์พ่วงเอากิ่งฉำฉาไปทิ้งได้สักพัก นายสำริดก็ออกอาการหน้านิ่วคิ้วขมวดร้องโอดโอยจนคุณตาถนอมเห็นว่าไม่ไหวแน่แล้ว ก็เลยบอกแกมขู่ให้ขึ้นรถเพื่อจะพาไปโรงพยาบาล แต่นายสำริดก็ยังไม่ยอมขึ้นรถอยู่ดีและรอจนน้าชายกลับมาแล้วถึงได้นั่งซ้อนท้าย ให้น้าชายขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงพยาบาล แพทย์เอ็กซเรย์พบว่ากระดูกสันหลังของนายสำริดแตก ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดอย่างว่า เมื่อเพื่อนบ้านทราบข่าวก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา คนหนึ่งก็ย้อนไปเมื่อหลายวันก่อนที่นายสำริดไปตีงูจนหลังหักก่อนจะฆ่างูตัวนั้นเอามาปรุงอาหารกินแกล้มเหล้าก็มีเสียงขานกันรับกันเซ็งแซ่ว่านั่นแหละนั่นแหละกรรมตามทันนายสำริดแล้ว แม้แต่นายสำริดเองก็ยอมรับตั้งแต่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็บอกกับทุกคนที่ไปเยี่ยมว่าถ้าแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ก็จะทำบุญบ้าน เพื่ออุทิศผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยเฉพาะงูสิงดงดำมาเมื่อมตัวนั้น ขณะนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็ให้ลูกเมียลุกตักบาตรกรวดน้ำอุทิศผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรไปก่อน เมื่ออาการดีขึ้นมากแล้วแพทย์จึงอนุญาตให้กลับบ้านได้ และนายสำริดก็ได้ทำในสิ่งที่บอกก็คือการทำบุญเลี้ยงพระที่บ้าน และอาการเจ็บปวดหลังก็ดีขึ้นเรื่อยตามลำดับมาจนกระทั่งทุกวันนี้ครับ